เฌอเบ็ทพาเนี่ย
พี่ออมเล็ตไปไหน ไปไหนไม่เห็นออกมาสักทีเลย แล้วทำไมวันนี้เฌอเบ็ททำงานเสร็จไวจังเลย ฮะ รอนานแล้วว่าทำไมพี่ออมเล็ตไม่ออกมาสักทีนึง เห็นไหมเห็นไหมอ๋อเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ออมเล็ตออกมาแล้ว
พ่อเอ็มอยู่ไหน
ไม่ไปห้องน้ำค่ะ ออมเล็ตออมเล็ตกลับบ้านยังไหนเอาขนมอะไรมา แล้วน้องอะ น้องไม่มี โอ้รักน้องอย่างนี้ออมเล็ตก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วดิ ฮะออมเล็ตไม่ต้องกินข้าวแล้วใช่ปะ ฮะออมเล็ต ไม่กินแล้วใช่ไหม แม่อูซื้อพิซซ่ากับไอ้นี้มา บะหมี่เขียวกินอะไร กินอะไร พิซซ่าอด
Okay.
นี่นะคะก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะที่ แม่อูจะพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะปูเสื่อกินข้าวนะออมเล็ตเลือกกินอะไรพิซซ่ากับหมี่เขียว พิซซ่าเฌอเบ็ทกินอะไรคะระหว่างพิซซ่ากับหมี่เขียว หมี่เขียวเหรอโอเครอแป๊บหนึ่งนะคะแล้วนี่นะคะแม่อูก็ ทำไมอ่ะอายไหมอายไหม ไม่อายเหรอดีนะคน ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ ออมออมเล็ตเขาบอกว่าน่าเกลียดนะแต่แม่อูจะให้เขากินข้าวตรงนี้แหละอ่ะนั่งลงค่ะ ไม่เอากินตรงนี้แหละค่ะอ่ะ อันนี้เป็นหมี่เขียวนะคะของเฌอเบ็ทใช่ไหมส่วนออมเล็ตกินอะไรคะ พิซซ่านี่นะคะแม่อูก็ซื้อพิซซ่ามาให้เขานะอ่ะเลือกกินเลยค่ะนั่งลงค่ะออมเล็ตนั่งลงออมเล็ตเขาบอกเขาอายเขาไม่กล้ากินนะ <laughs> อายแล้วเหรอตัวแค่นี้ฮะ ทำไมอายไวจังอ่ะ
พิซซ่าปัดพิซซ่า
อ่าเฌอเบ็ทนั่งกินเลยค่ะลูก ออมเล็ตนั่งเลยลูกไม่ต้องอายนะแม่อูเป็นกำลังใจให้นะ
ก็ไปไหนอ่ะ
ไม่เป็นไร ออมเล็ตเขาไม่กินนะ
เอาให้สองอันทำไม
พ่อเอ็มพ่อเอ็มเขาบอกว่าเขาไม่กินตรงนี้เขาอาย
ได้เอากินด้วย
กินได้เดี๋ยวพ่อเอ็มจะนั่งกินด้วย
ให้ป๊าป๊าอันนี้
โอเค
อ่ะอ่ะ <laughs> เขา
เอาเลยไม่กินใช่ไหม
เขาบอกเพื่อนผ่านไปผ่านมาเขาอาย
ไม่เห็นต้องอายเลยเนาะ
ทำไมต้องอายอ่ะออมเล็ตไม่เห็นต้องอายเลยลงมาเร็วเดี๋ยวแม่โอพัดลมให้ไปนั่งลง ไปเร็ว เฌอเบ็ทถอดแมสค่ะลูก เฌอเบ็ทกินบะหมี่เขียวเหรอ
เอาเอาเลยเอาเลยเขาเริ่มโตแล้ว
เขาเริ่มโตแล้วนะเขาก็ไม่อยากจะกิน
แต่มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะ
ใช่มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยกินได้
จะเป็นเจ็ดอีกหนูหนู
ไม่ต้องกลัวใช่ใช่เฌอเบ็ทกินเลย
เร็วมานั่งกับป๊าป๊าเร็ว
มาออมเล็ตมาเร็วลูกเอ้าพ่อเอ็มลืมน้ำอ่ะ
เดี๋ยวไปกินข้างในโรงเรียน
เดี๋ยวไปกิน <laughs> นี่นะมีน้ำในคูมองนะเดี๋ยวเราไปกินน้ำในคูมองแล้วกันโอเคไหม
เอาไปใส่เอาไป
เออเอาเลยนั่งลง
นั่งกับป๊านี่มาไม่ต้องอายลูก
ไม่ต้องอายลูก
นั่งกับป๊าป๊าเร็ว
เราไม่ได้เป็นคนรวยเป็นคนมีตังค์มากมายนะออมเล็ตกินตรงไหนก็ได้นะข้างถนนเราก็กินได้
แค่ คนรวยเขาก็อย่างเงี้ยกินข้าวนอกบ้าน
ใช่ป่ะอันนี้คือนอกบ้านจริงๆนะดูนะ ดูนะอันนี้เป็นห้างนะคะ นี่นะเป็นห้างเป็นโรงเรียนคุ้มมองที่เขามาเรียนนะแม่อูก็ให้เขานั่งกินตรงนี้นะริมถนนเลยนะ
เอาไประวัง
ดูออมเล็ต พ่อเอ็มทำไมออมเล็ตรู้สึกรู้จักอายอ่ะพ่อเอ็ม
เขาโตเป็นสาวแล้ว
ตัวเป็นสาวเหรอ อายใครก่อนฮะมีแฟนเหรอ
อายหนุ่มๆอายหนุ่มๆ
ออมเล็ตมีแฟนแล้วเหรอ มีไหมไหนมองหน้าก่อนมีไหม
ออมเล็ตเขินทำไมอะลูก
โกรธไหมเนี่ยโกรธไหมให้มันนั่งกินตรงเนี้ย
คนอื่นมามองแล้วแล้วเขาว่า
เราเป็นยูทูบเบอร์เราต้องกล้าแสดงออก
ใช่เราจะกินตรงไหนก็ได้
เพื่อนยังไม่เห็นอะไรเลยเราเป็นเนี่ยเพื่อนเป็นยูทูบเบอร์จับออมเล็ตออมเล็ตเป็นคนนำช่องเพื่อนเป็นตัวรองแต่เพื่อนก็กล้าตะโกนนะฉันเป็นบ้า เห็นไหมไม่เห็นมีใคร
ไม่เห็นมีใครสนใจเลย
เออ
น้องเฌอเบ็ทอายไหมเชอ
จะเป็นตะโกนนี้ฉันก็บ้าเหมือนกัน
พูดเร็ว เออเห็นไหมพูดเบามากใครจะได้ยิน
พูดเบาจัง อ่ะกินเลย
อ่ะกินเร็วลูกกินเร็ว
ออมเล็ตออมเล็ตเขาอายแทนป๊าป๊าแล้วเนี่ยอ่ะกิน
เออไม่ต้องอายหรอกลูก กินหมี่เขียวก่อนลูกกินหมี่เขียวก่อน นี่นะธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ เรามาปิกนิกกันหน้าห้างนะคะ ก่อนที่ออมเล็ตรีบกินนะก่อนที่ฝนจะตกนะคะลูกนะ
เพราะว่า
มา
มีพัดลมด้วยนะเราอ่ะ
เออเรามีพัดลมด้วย
แม่ว่าพัดลมมาหน่อย
ได้ได้อ่ะพัดลมค่ะพ่อเอ็ม เอาอีกอันไหม
เอาเดียวพอละ
นี่ไง เห็นไหม
อ่าแค่นี้ก็เย็นสบาย
เย็นสบายธรรมชาติเห็นปะใครๆก็มองไม่เห็นต้องสนใจเลยออมเล็ต พ่อเอ็มถามหน่อยว่าตอน สมัยวัยรุ่นพ่อเอ็มเคยนั่งกินกลางถนนแบบนี้ไหม
ฮะ
เคยไหม
เอ็มเดินกินเลยแหละ
ใช่ไหมเคยกินใครเคยกินข้าวในห้องน้ำไหมพ่อเอ็ม
เคยกิน
เคยกินข้าวในห้องน้ำ
ตอนสมัยทำงาน
เหรอแล้วออมเล็ตอะเคยกินขนมในห้องน้ำโรงเรียนไหม
เคยแอบกินไหม
เห็นไหมออมเล็ตยังกินขนมในห้องห้องเรียนได้เลยพ่อเอ็ม
ดมขี้ไปด้วย
มันเหม็นนะลูก
ดมขี้ไปด้วย ดมขี้ไปด้วย
มันเหม็นนะกินไปด้วยดมขี้ไปด้วยใครเขากินกันไม่มีใครเขากินหรอกลูก เนาะเฌอเบ็ทเนาะ เฌอเบ็ทเคยกินขนมในห้องน้ำไหมคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะเคยเอาขนมไปกินในห้องน้ำบอกแม่อู๊ดหน่อยนะคะ
เอาเดี๋ยวเขาเป็นน้องสารศาสตร์
เออออมเล็ตนะชอบโดดเรียนไปอยู่ในห้องน้ำนะคะทุกคนไปนั่งเล่นไปนั่ง ทำนู่นทำนี่เล่นสลามนะคะวาดรูปนะคะเพื่อนๆอย่าทำแบบนี้นะเวลา
เฮ้ยอย่าอย่าทำน้อง
พ่อแม่ให้ไปเรียนก็ต้องเรียนหนังสือนะไม่ใช่ไปเล่นในห้องน้ำนะคะ
โอ้ยช่วยไปทำดีๆ
เลอะเทอะหมดแล้วลูกยกขึ้นเลยค่ะลูกเวลากินยกขึ้นเลย
ทำดีๆ
ใช่ไหมพี่เด็ก
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวหกเอาไว้ใกล้ปาก
งอนแล้วพ่อเอ็ม
เอออย่างนั้นแหละไม่หกแล้ว
น่าจะหิวจริงๆนะ กินเสร็จแล้วกินพิซซ่าด้วยไหมออมเล็ต
โอ้โหใครจะกินไหวเนี่ย
กินไหวไหม
ใครกินไหวบ้าง
อายอยู่เลย
อ่ะ
เราเปิดพิซซ่าให้ดูไหมเราเปิดพิซซ่า
อายอยู่เลยเขาเขาบอกว่าอายอยู่เลยเอ็ม
ถ้าอายไปเถอะ
เออ
ไม่กล้าแสดงออกก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าอายก็อดกินเนาะพ่อเอ็ม
เดี๋ยวอันนี้ช่อง SHERBET FUNNY นะเดี๋ยวมีช่องเดียวแล้ว
ใช่ใช่ช่องออมเล็ตก็จะยุบไปนะ
นี่ไม่อายทำไม
งั้นตะโกนก่อนตะโกนก่อนฉันก็บ้า
พูดเร็วฉันก็บ้าเร็ว
แล้วแล้วมองเหมือนเลยมองว่า
อ่ะอ่ะพูดเร็ว
เอาเร็วตะโกนเร็ว
ฉันเป็นคนบ้าพูดเร็ว
เอาเร็ว
ใช่เป็นคนบ้า
โอ้โห
โอ้โห
เสียงยังกับแมวตดเลย
เบามากเลยอ่ะพ่อเอ็ม
มาดูนี่ดีกว่า
อ่ะเรามาดูพิซซ่านี้แม่อู๋ก็ซื้อมาให้ออมเล็ตเฌอเบ็ทเผื่อนะคะ
เป็นแบบบางกรอบนี่นี่ปูอัดที่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทชอบเลย
เป็น โอ
นี้
ย่ ขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ
อยากได้ชีสล้วนอ่ะ
น่าปิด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 พอพอ
อุ้ยอยากกินน่ะใครกินหมดแล้วนะก็ได้กินพิซซ่าต่อนะคะลูก
ฉันมันบ้า
อ่ะพูดต่อเร็วออมเล็ต ตะโกนเร็ว ฉันมันบ้า เออเห็นไหมน้องเฌอเบ็ทยังพูดได้เลยนะไม่มีใครมองเลยนะลูก
นี่มาดูล่าสุดดูน้องเฌอเบ็ทนี่
เป็นไงคะ
ตะเกียบใช้แบบใหม่ นี่
เอาด้านด้านบนไปใส่ด้านล่างนะไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ผิด
นะแค่กินได้ก็พอแล้วจะกินด้านไหนก็ได้โดยปกติเราก็กินมือใช่ไหมพ่อเอ็ม
นี่กินข้าวนอกบ้านเท่มาก
เออฟินฟินเลยนะอ่ะรีบกินนะลูกนะ
ไม่ต้องเรียนหนังสือเลย
แล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้แม่อูไปรับมาจากข้างในเลยเหรอ
ใช่ไปรับมาข้างในเลย
เขาก็คงเลิกเนี่ยเขาก็หิวแหละ
ใช่เพราะว่าก่อนที่จะมาเรียนนะคุณมออมเล็ตกินอะไรไปแล้วคะลูก
แต่นี่ กินขนมจีบ
กินขนมจีบไปแล้วใช่ไหมคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
ชอบกินขนมจีบมากกว่า
ชอบกินขนมจีบมากกว่าอุ้ยเบื่อ
เฮ้ย อ่าแปลว่าโอ้อันนี้อันนี้ออมเล็ตเนี่ยชอบมาตั้งนานนะเนี่ยบะหมี่หยกอ่ะออมเล็ตน่าจะเบื่อแล้วมั้งเนี่ย
ยังไม่เบื่อเลย
เบื่อแล้วใช่ อ้าวแล้วทำไมลูกบอกว่าอยากกินขนมจีบมากกว่า
เออดีๆจับอย่างนี้จับ เออ
บะหมี่เขียว
แม่ก็ไม่ได้บอกว่ามากกว่ามัน
บะหมี่เขียวนะเราซื้อมาสองชามนะคะสองสองจานนะร้อยสิบสามบาทนะพ่อเอ็ม
ร้อยสามสิบด้วยเขาลด
เออเขาลดมานะส่วนพิซซ่าเราซื้อเท่าไหร่นะคะสองร้อยกว่าบาท
อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งเหลือประมาณร้อยสี่สิบบาท
วันนี้พ่อไหมพ่อเอวันช้าจัง
พ่อเอ็มไปไหนมาเหรอ
พ่อเอ็มไปไหนมา พ่อเอ็มไปห้องน้ำเขาถามพ่อเอ็มอยู่นะพ่อเอ็มไปไหนพ่อเอ็มไปไหน
พ่อเอ็มไปนู่นมา
ไปทำธุระนะทำธุระปะปัง
ไประเบิดมา
ไประเบิดมา
ระเบิดตุ้มดัน บอกว่า
บุ้งบูน
ไปไหนมารู้ไหมไม่ต้องอายหรอกไม่ต้องอายหรอก
ไปไหน
ฉันไปขี้มา
<laughs>
เห็นไหม
เออ
พ่อไม่อายลูกลูกอายหมดแล้ว
แม่อูก็เริ่มอายแล้วนะพ่อเอ็ม
อ่ะเราต้องกล้าแสดงออกนะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
จริงเนาะเราเป็นยูทูบเบอร์นะ
เออเราจะได้ดังๆโอเคนะ
โอเค
กินให้อร่อยนะครับจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็หมดแล้ว
พูดดิทุกคนเขาอายจัง
แล้วเฌอเบ็ทอายไหมคะลูก
เป็นกล้าแสดงออกไหม
ไม่อายเหรอ
เก่งมากกล้า
แล้วเฌอเบ็ท
กล้าไปตอบหน้าห้องไหมตั้งคำถามหน้าห้องกล้าไปตอบไหมคนเดียวกล้าไปตอบคำถามหน้าห้องไหม
ตอบ
ฮะ
แล้วมันเคยไปตอบ
ออมเล็ตตอบบ่อยไหม
ทำเลยออกไปตอบบ่อยเหรอเออเนี่ยแหละเขาเรียกว่ากล้าแสดงออกแล้ว
เออการกล้าแสดงออกนะ
ไม่ใช่โยงลูกของดู
ดูนะดูดูดูพี่เขาจะมองไหม เห็นไหมพี่เขายังไม่สนใจเลยเห็นปะ
เออถ้าถ้าคนนั่งอย่างนี้ใช่
เห็นไหม พี่อ๋อพี่เขาสนใจแล้วแหละ
เขาบอกว่าไอ้พวกนี้มันนั่งอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เออนั่งอะไรตรงนี้ว่าที่อื่นไม่มีกินหรือไงวะ
บ้านช่องไม่มีหรือไง
ไม่พอ
เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมดจะเหลือไว้ทำไม
น่ะพ่อเอ็มดุออมเล็ตแล้วนะ เสียดายนะอีกนิดเดียวเองออมเล็ต
แล้วแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำให้กินลูกกินให้หมดก่อนเร็ว
มันเหลือเศษไว้ทำไมไม่กินให้หมดอ่ะโหต้องหลายตังค์ไม่ค่อยเห็นค่าของเงิน
เสียดาย นี่นะคะคนไม่เคยลำบากนะคะ
ให้ไปขายของก็ไม่ช่วยเออให้ไปขายของก็กลัว
อาย เออ ต้องร้องไห้นะลูก
ยิ่งโตยิ่งแบบหัวแข็งออมเล็ตเนี่ย
ออมเล็ตดื้อนะ
จริงนะ
กินให้หมดเลยลูกเสียดาย เดี๋ยวเดินไปกินน้ำในคูมองนะ โอเคไหมกล้าไปไหม โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็กินข้าวนอกบ้านนะคะ กินบะหมี่เขียว เอ็ม เค นะคะแม่อูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะทุกคน
บะหมี่หยกบะหมี่หยกไม่ใช่บะหมี่เขียว
อ่าบะหมี่หยกนะคะแต่ว่าเรียกออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาเรียกบะหมี่เขียวนะ งำงำ